สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปล่าสุดเนี่ย <laughs> อัพไปในช่วงของการจัดรายการวิทยุนะฮะที่ X9275 เจียงใหม่เจ้า ตอนนี้ 3 อาทิตย์ผ่านมาแล้ว มาอยู่ที่อเมริกาประมาณได้ 3 อาทิตย์แล้วนะฮะ ก็อยู่ที่นิวยอร์กนะฮะสหรัฐอเมริกานะครับ ใครที่จะมาก็ตามมาแล้วกันนะฮะ อยู่ที่เนี่ยแถวๆนี้แหละแล้วกันนะฮะ ใครจะไปใครมายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะ ใครคิดถึงกันก็พูดคุยกันได้นะครับใน Instagram นะครับ DOI Instagram นะฮะ ก็มีภาพสวยๆที่ไปเที่ยวมาในเมืองบ้างนะครับ ไปเที่ยวนอกเมืองบ้าง แล้วแต่ใครที่อยากชมความงามของนิวยอร์กนะฮะ แล้วก็ยังมีทวิตเตอร์นะครับ เป็นดอยทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ DOITWIT แล้วก็ DER เดอร์นะฮะ และรวมถึงที่ Facebook นะครับ Doi Waltz นั่นเอง ยังไงก็อย่าลืมไป follow กันด้วยแล้วกันนะครับ ติดตามกันต่อไป ก็เพิ่งได้มากด Socialcam นี่แหละ เดี๋ยวยังไงก็จะอัพขึ้นเรื่อยๆแล้วกันว่าไปเที่ยวไหนนะ ในวันอาทิตย์นี้คงไม่ได้ไปอ่ะ เพราะว่าพูดง่ายๆเลย ไม่มีตังค์ ตังค์หมดนะฮะ ช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เอาเงินไปผลาญเยอะนะ <laughs> เพราะว่าเพิ่งมาถึงต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่นะ เพราะว่าเมืองหนาวนะ ก็กลับไปอยู่เมืองไทยก็มีแต่เสื้อยืดเสื้อแขนสั้นใช่ไหม มาที่นี่ก็ต้องมาซื้อเสื้อแขนยาวใหม่ เสื้อกันหนาวใหม่นะครับ รวมถึงยังมีรองเท้าใหม่ด้วยนะฮะ ก็ซื้อของจนเงินหมด แล้วก็ในวันเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเขาเรียกว่า Thanksgiving นะฮะ หรือว่าแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าวันขอบคุณพระเจ้านั่นเองนะครับ ก็มีพาเหรดที่เมซี่นะครับ ถนนบรอดเวย์เป็นเมซี่พาเหรด ใครที่เคยดู Spider-Man นะครับ ภาคล่าสุดกับ ไม่ใช่ภาคล่าสุดสิ ภาคไหนก็ไม่รู้นะฮะ กับที่มีฉากนะฮะ เขาเรียกว่าบอลลูนยักษ์ๆอ่ะ เดินพาเหรดกันในนิวยอร์กอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ใครที่เคยดูนะฮะ ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ สังเกตใบหน้าฮะ อยู่ดีกินดีมาก หน้าบวมเลยทีเดียว ก็พยายามลดอยู่ แต่ว่ายังลดไม่ได้ เพราะว่ากินแล้วนอนนะฮะ งานก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ สบายๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืม follow กันแล้วกัน จะเริ่มพยายามอัพแล้วกันนะ เวลาไปเที่ยวในเมืองนะ โอเคครับ ไปละ สวัสดีครับ